สวัสดีครับคุณครูที่เคารพรัก คนดูที่เคารพรัก ช่วงนี้ผมขอหยุดพักทำคลิปสักหน่อยได้ไหมครับ วันนี้ครับ อยู่ในเกมดราก้อนบอลนั่นเองครับผม เกมดราก้อนบอลครั้งนี้นะ เกมดราก้อนบอลแบบขี้ก้างแมนนะ คล้ายๆขี้ก้างนะ แต่ก็ไม่ใช่ขี้ก้าง 100% นะ นี่ผมก็เล่นไปนิดหน่อยแล้วนะ ถือว่าสนุกพอควรนะครับ ผมอัพเลเวลโกคูแล้วนะครับ ผมเลือกชอบเล่นโกคูมาก ผมคนที่ชอบโกคูมากเลยครับ เดี๋ยวพวกเราจะไปไต่แรงกันดีไหมครับ ไปไต่กันเลยครับ เอาแบบไหนดีครับ แบบนี้ดีกว่าครับผม ไปไต่กันเลยครับ นะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าผมไม่สามารถผ่านด่านหมายเลข 17 หมายเลข 18 ด่านนี้ได้นี่ ถ้าผมผ่านกดไลค์ ถ้าผมไม่ผ่านก็กดไลค์เหมือนกันครับผม <laughs> กดไลค์ มาดิ ซุปเปอร์ไซย่า เอา ตัวทีนี่หว่า มาดิ มาดิ สวยเปล่าเนาะ จอย่าย่า โอ้แล้ว ดาบูดา บูดาบูดา ย่าตายไปซะเถอะ ทำไมมันอ่อนจัง มา ตัวนี้จำได้ หมายเลข 15 ตัวเนี้ยจำได้ จำได้ ขอชาร์จพลังซุปเปอร์ไซย่าก่อน ซุปเปอร์ไซย่า ฮ่า ซุปเปอร์ไซย่า พลังเหรอ มาสิ มาสิ มาดิ หลบทันนะ หลบทันนะครับ พลังขึ้นต่อเสริมเข้าไปอีก ไป เออ สูงพลังเยอะอยู่นะเนี่ย โอ้โห โชคดีบล็อกทัน อือ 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 ขี้โกงมีหลอดแค่ 250 อะ ขี้โกงผมไม่ตั้ง 300 อะ แล้วผมจะหลบทันไหมเนี่ย ทันด้วย ทันด้วย อะไรครับเนี่ย พื้นที่ไม่พอ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวล้าง เดี๋ยวล้าง เดี๋ยวอะไรวะเมื่อกี้ ทำคลิปอยู่เลยโถ เอาเต็มแล้วเหรอ มาดิ พร้อมสู้ อีเตรียมอัตราเซอย่า พลังคลื่นเต่ามันไวกว่า ผมก็เลยชนะแบบง่ายดายครับผม มันต้องชาร์จนานไง ของผมชาร์จไวกว่าไงครับ สุดยอดครับผม สุดยอด ผมแพ้ครั้งเดียว ดิสไลค์ ถ้าผมชนะ กดไลค์ โอเคไหมครับ ถ้าผมแค่แพ้แม้แต่ครั้งเดียวแล้วก็ดิสไลค์ครับผม โอ้ย เล่นทีเผลอเว้ย รำคาญละ พลังเสริม ขาดละ ขึ้นต่อไปเลย ขึ้นต่อเสริมอีก ตาย เอาไม่ตาย อีกหมัดเดียวตายแล้ว โอ้โห หลอดดิ ให้เต็มก่อน เอา ไซตามะครับผม หมัดเดียวต่อ หมัดเดียวต่อเฉย มา ออกมาสักก่อน โอ้โห ไกลเลยเฮ้ย ไม่ไกลนะ ไม่ไกลนะ อีกนิดเดียว ไป ต่อเลย เฮ้ย เข้าไปดิ มา เริ่ม ต่อแล้วครับ มา มา โอ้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  มาดิ มาดิ มา มาดิ กาก เล่นทีเผลอนี่หว่า ภูมิใจเหรอ เล่นทีเผลอ เล่นทีเผลอแล้วภูมิใจ ภูมิใจเหรอ เล่นทีเผลอแล้วภูมิใจเหรอ มาดิ โจมตีทีครึ่งหนึ่งอะ มาดิ มาให้ 5 ดาวแค่นี้พอ แล้วก็ไม่กดเพิ่มไปด้วย ไม่กดใส่ด้วยนะ นะ ขัน โอ้โห ด็อกเตอร์เกโร ปล่อยพลังมาสิ ขอเบ่งพลังซุปเปอร์ไซย่าก่อน ซุปเปอร์ไซย่า ย่า พร้อมสู้ เตรียมอัตราศึก ย่า พลังคลื่นเต่า โอ้ย โอ้ย เสียพลังงาน โอ้ย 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 จะชนะไหมเนี่ย ย่า ใหญ่หลบเออโอ้ยโอ้ยโดนอยู่โดนอยู่แต่ พลังขึ้นเต่าเสริมเข้าไปอีก เอา เฮ้ยทำไมเข้าแค่เนี้ย เฮ้ยเอ้ยลืม กดบล็อกผิดกดผิด ตายตาย ย่า ปล่อยพลังมาดิ มาดิ มาดิ เออเออไอ้ด็อกเตอร์เกโลหมายเลข20โอ้ยสวยแล้ว โอ้ย กักพลังไว้นี่หว่า มันกักพลังไว้นี่หว่า ไม่สมเป็นด็อกเตอร์เกโลเลย โอ้ยรำคาญและคืนเต่าเข้าไปทีเดียว เอา ชิบหายแล้ว อ๋อ รำคาญคืนเต่าทีเดียว นัดเดียวร่วง โอ้โห เล่นไป7 นาที หืม โคตรโหด ครับ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับผม อีกนิดเดียวต้องชนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำโหมด real time นะ เฮ้ยไม่ใช่ดิ ผิดเกม เออศึกดวลนะครับ โอเค โอ้ย ลังซูเปอร์เซ โอ้ย เออ มันเป็นตัวกลางนี่หว่า ลืมลืมลืม ต่อยพลังเข้าไป แล้วก็ต่อยเข้าไปอีก เออ เออ โอ้ยเดี๋ยว โอ้เสียพลังงานอีกแล้ว เสียพลัง คือต่อสองแวบตาย มาดิ อีกตัว เดี๋ยวก็จะถึงด่านบอสแล้ว ตัวเดียวครับผม มาดิ มาอีกตัวเดียว ตัวสุดท้ายจะเข้าด่านบอสแล้วโคโค่เลยเพราะกูเหนื่อยเว้ย เฮ้ยเฮ้ย ไวจัง เอาแหละเอา เอาเดี๋ยว ทำคลิปอยู่ เดี๋ยวขอเวลาก่อนแป๊บเดียว